คุณสมศักดิ์ก็ย้ำว่ากลุ่มสามมิตรยังอยู่กับพปชรหากกฎหมายเรียบร้อยก็สามารถทำงานการเมืองในนามของพรรคพปชรได้ คุณหมอวรงค์บอกว่ามีดีลที่บังตาเป็นดีลพิเศษ ทำให้พปชรเนี่ยทรยศกปปส จับมือเพื่อไทยไปคืนชีพสูตรหารร้อย คุณสมศักดิ์เทพสุทินช่วงนี้ก็เดินสายดุอยู่เหมือนกันลงพื้นที่แล้วคุณสมศักดิ์เนี่ยเป็นคนที่อยู่พปชรแต่สามารถประสานได้หมดนะครับด้วยความที่อยู่มาหลายพรรคในอดีตสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับสสฝ่ายเพื่อไทยเหมือนกันคุณสมศักดิ์นะครับถูกถามถึงเรื่องกลุ่มสามมิตรวันนี้ยังมีหัวใจตั้งมั่นอยู่กับพปชรใช่ไหมเพราะว่ากฎหมายการเลือกตั้งสสเนี่ย นะครับ ตอนนี้ยังไม่ชัดยังไม่ชัวร์แต่แน่นอนคนก็วิเคราะห์กันออกว่าถ้าสภาล่มเนี่ยมันได้สูตรหนึ่งร้อยแน่ๆคุณสมศักดิ์ก็ย้ำว่ากลุ่มสามมิตรยังอยู่กับพปชรนะครับ นะเพราะกฎหมายเลือกตั้งดูแล้วเนี่ยมันลงตัวนะอาจจะประเมินว่าหนึ่งร้อยได้แน่ๆอยู่พรรคใหญ่แบบนี้ได้เปรียบนะครับ ในการหาเสียง ภาคพื้นที่ คุณสมศักดิ์วันนี้ที่ทำเนียบรัฐบาล นะครับสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะประธานยุทธศาสตร์พรรคพลังประชารัฐ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่กลุ่มสามมิตรยังคงอยู่กับพปชรใช่หรือไม่หรือไม่ใช่ บอกว่าเมื่อร่างพรบนะครับประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสส เรียบร้อย ก็อยู่ได้ บอกแล้วว่าเป็นคณิตศาสตร์ที่ชัดเจนหากพูดในวันนี้ ก็จะเป็นการวิพากษ์วิจารณ์อีกผู้สื่อข่าวก็เลยถามว่าที่ว่าเรียบร้อยนั้นหมายถึงมันต้องใช้สูตรหนึ่งร้อยใช่ไหม นะครับที่จะทำให้พรรคพปชรเป็นเช่นเดิมได้ นายสมศักดิ์บอกว่าไม่พูดเรื่องนี้ไม่พูดนะครับถามเรื่องอื่นเถิดเนี่ยไม่อยากพูดจริงๆถามเรื่องนี้เป็นเรื่องเด็กๆไปแล้วในเวลานี้ แกก็คงจะหมายถึงว่าไม่อยากจะพูดไปพาดพิงกระทบกับเพื่อนฝูงนะ กระทบกับพรรคเล็กกระทบกับพรรคตัวเองกระทบกับกลุ่มโน้นกลุ่มนี้เพราะแกไม่ค่อยเป็นคนชอบแบบสงบเสงี่ยมอยู่แล้วไม่ค่อยมีปัญหากับใคร นะครับแต่ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะถาม เมื่อถามต่อไปว่าโอกาสที่จะย้ายพรรคล่ะคุณสมศักดิ์มีไหม คุณสมศักดิ์บอกโอ้ยไม่มีหรอกครับ และก็ไม่ได้ตอบว่าจะเป็นเรื่องของอนาคตด้วยนะบอกแล้วว่าหากกฎหมายเรียบร้อยก็สามารถทำงานการเมืองในนามของพรรคพปชรได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรทั้งนั้นแหละครับ นะครับส่วนเรื่องที่คู่ขนานกันมานั่นก็คือพรรคเล็กพรรคน้อยล่ะ ถ้าวันนี้สูตรหนึ่งร้อยคืนชีพมันจะทำให้พรรคใหญ่โตและพรรคที่ตั้งขึ้นมาเป็นการซอยย่อยไอ้ที่คุณสุเทพเคยใช้วาทกรรมว่าแตกแบงค์พันเป็นแบงค์ร้อยแต่คุณสุเทพก็เลือกจะเป็นแบงค์ร้อยด้วยในเวลาเลือกตั้งสมัยที่แล้ว วันนี้คุณหมอวรงค์เนี่ยนะฮะ มองยังไงบ้างนะครับเพราะว่าตัวเองเนี่ยก็หวังสูตรห้าร้อยเอาไว้เพราะมันจะได้เปรียบนะครับในการเลือกตั้ง คุณหมอวรงค์บอกว่ามีดีลที่บังตาเป็นดีลพิเศษนะครับ ทำให้พปชรเนี่ยทรยศ นะถามว่าทรยศใครทรยศกลุ่มที่เคยสนับสนุนพลเอกประยุทธ์เคยสนับสนุนพปชรนั่นก็คือทรยศกปปส จับมือเพื่อไทยไปคืนชีพสูตรหารร้อย นะครับ คุณหมอวรงค์ค่อนข้างจะเจ็บปวดครับการโพสต์ครั้งนี้ นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมหัวหน้าพรรคไทยภักดีได้โพสต์ข้อเขียนนะครับเรื่องพลังประชารัฐทรยศประชาชนผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว โดยระบุว่าผมก็ไม่ได้แปลกใจนะถ้าพรรคเพื่อไทย จะมาหักการประชุมร่วมกฎหมายเลือกตั้งสส เพื่อจะนำไปสู่สภาล่ม และก็หวังจะให้ไปใช้สูตรหนึ่งร้อยกลับมานะครับแต่การที่พลังประชารัฐนั้น รวมถึงสวนั้น นะโดยเฉพาะสวสายลุงป้อมนี่นั่นสิ ดันไปจับมือกับพรรคเพื่อไทยเพื่อให้องค์ประชุมร่วมในวันที่สิบสิงหาคมนั้นมันล่มเนี่ย นะด้วยต้องการจะหวังคืนชีพสูตรหนึ่งร้อยอันนี้เนี่ยนะคิดได้อย่างไรสวสายลุงป้อมคิดได้อย่างไร นะพลังประชารัฐบางกลุ่มไปร่วมมือกับเพื่อไทยเพื่อมาหักสูตรห้าร้อยคิดได้อย่างไรเพราะเพื่อไทยเขาอยากได้ นะสูตรหนึ่งร้อยอยู่แล้วแล้วคุณดันไปช่วยเขาทางอ้อมอีกนะครับ นะสิ่งที่พวกพวกท่านทำเนี่ย ท่านก็เห็นใช่ไหม พรรคเพื่อไทยเนี่ยเจอหารห้าร้อยดิ้นกันจะเป็นจะตายด่าได้ทั้งวันกระแสแลนสไลด์แผ่วไปทันทีแต่กระนั้นเด็กอมมือยังรู้เลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นพรรคพลังประชารัฐ ท่านต้องยอมรับนะว่าพรรคนี้เป็นพรรคที่หนุนสามปอที่ประชาชนให้โอกาสมากเพราะวันนั้นไม่ต้องการทักษิณกลับมาสร้างปัญหา การที่พวกท่านร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยท่านมองไม่ออกหรือว่าประเทศมันจะกลับมาสู่ความวุ่นวายผมเชื่อว่าพวกท่านมองออกแต่อาจจะมีดีลพิเศษบังตาคนบางคนนะจนหลงลืม แล้วก็เดินไปเข้าทางเขาที่วางเหยื่อล่อจนเขากล้าประกาศแลนสไลด์อีกครั้งหนึ่งในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้มั้ยครับ ขอเตือนพวกท่านนะว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายนะครับการกระทำเหล่านี้การเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาการไม่ยอมปฏิบัติหน้าที่ในสภาการร่วมมือกับโจรปล้นชาติสิ่งเหล่านี้จะนำไปสู่วิกฤตของประเทศในอนาคตเท่ากับว่าพรรคพลังประชารัฐนะกำลังทรยศต่อประชาชนวิญญาณของพี่น้องกปปสที่เสียชีวิตเขาจะสาปแช่งพวกท่านอย่างแน่นอนครับ คุณหมอวรงค์วิเคราะห์นะครับ ว่ามันเห็นกันอยู่แล้วแม้แต่เด็กอมมือก็เห็นกันอยู่ว่าสูตรห้าร้อยมันทำให้เพื่อไทยเนี่ยเขาดิ้นและ นายแพทย์ระวีมาศฉมาดลเนี่ยก็บอกแล้วว่ามันจะตัดเสียงเพื่อไทยไปมากทั้งสสเขตและสสปาร์ตี้ลิสต์แต่การที่พลังประชารัฐไปทำตามเกมของเพื่อไทยเนี่ยน่าจะมีดีลพิเศษไปบังตาคนบางคนที่มีอำนาจ นะครับแบบนี้คุณทรยศกปปสนะที่เคยให้โอกาสสามปมานะคุณคิดได้ยังไง นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์